กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สวัสดีค่ะ เพื่อสร้างเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข พร้อมปลูกฝัง ความมีเหตุมีผลให้เกิดขึ้นแก่เด็ก และเยาวชนคนรุ่นใหม่ เครือข่ายหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงร่วมกันบูรณาการ พร้อมทั้งมีบทบาทในการใช้การศึกษาขับเคลื่อนประเทศไทย ให้ก้าวไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
อุดมการณ์การทำงานอาสาเพื่อสังคมที่เราเข้าไปทำไว้เนี่ยมันจะสานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ดังนั้นการเล่นเนี่ยเขาอยากให้พ่อแม่เนี่ยสิ่งที่ฝ้ายคิดเวลารู้สึกดาวก็คืออยู่เพื่อตัวเองอยู่แค่สิ้นลมแต่ถ้าอยู่เพื่อสังคมเนี่ยอยู่คู่ฟ้าดินค่ะ สมาคมสร้างสรรค์เยาวชนชายแดนใต้กลุ่มสานฝันค่ะเราทำงานด้านการศึกษาเป็นหลักค่ะ ทุกคนที่มารวมตัวกันเป็นกลุ่มสานฝันนะคะเรามีแนวคิดเหมือนกันว่า คุณภาพชีวิตในพื้นที่จะดีขึ้นได้การศึกษาจึงจะต้องดีก่อนดังนั้นเราจึงสละเวลาบางส่วนจากการเรียนหนังสือในห้องเรียนนะคะมาร่วมกันทำกิจกรรมอาสาเพื่อสังคม อย่างกิจกรรมที่ผ่านมาที่สมาคมทำเนี่ยเราทำงานกับกลุ่มเป้าหมาย3ประการด้วยกันกลุ่มเป้าหมายแรกคือเด็กเล็ก กลุ่มเป้าหมายที่2คือเยาวชนกลุ่มเป้าหมายที่3กับสตรีหรือคุณแม่ในชุมชนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นจากการที่เราทำงานกับเยาวชนเป็นหลักก่อนเรามองเห็นปัญหาที่เกิดจากเยาวชนในเรื่องของการศึกษาจากที่เราจัดค่ายในหลายๆรุ่นเนี่ยแล้วเรายิงคำถามว่าทำไมคุณภาพชีวิตการศึกษาของเด็กเยาวชนในพื้นที่ถึงไม่ดีหรือทำไมเด็กในพื้นที่เนี่ยไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาจริงๆแล้วพอเราทำโครงการไปเรื่อยๆเราก็พบต้นต่อของปัญหาที่แท้จริงว่าเด็กๆเยาวชนนะคะสะท้อนว่าปัญหาด้านการศึกษาในพื้นที่ส่วนใหญ่แล้ว ปัญหาท็อปๆเลยก็คือมาจากครอบครัว2 ปีที่ผ่านมาเราจึงมุ่งเน้นอยากจะแก้ปัญหาที่ต้นน้ำก็เลยหันมาทำที่กับครอบครัวค่ะ อย่างเช่นวันนี้ก็คือเป็นโครงการเสริมสร้างสุขภาวะแม่รุ่นใหม่ยุคไทยแลนด์ 4.0 ทำอย่างไรให้แม่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้มองเห็นความสำคัญของการศึกษาต่อของลูกๆและมีวิธีการเลี้ยงลูกอย่างไรให้ลูกโตไปแล้วรักเรียนมีเป้าหมายในการเรียนการทำงานในอนาคตค่ะ
ด้วยความเนียของเราที่อยากเป็นลูกที่ดีแล้วก็เป็นความหวังของคนที่บ้านก็เลยตั้งใจเรียน
หลักๆกิจกรรมที่เราจัดในวันนี้ก็คือจะทำยังไงให้คุณแม่เห็นความสำคัญของลูกในวัยเด็กหรือว่าวัยปฐมวัย ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะถูกสอนว่าวัยไหนที่เป็นวัยอันตรายที่สุดคุณแม่ทุกคนบอกเลยว่าก็คือวัยรุ่น พอคุณแม่คิดว่าวัยรุ่นเป็นวัยอันตราย
3 คน 4 คน 5 คน
คุณแม่ก็เพิ่งจะให้เวลาให้ความสำคัญกับลูกที่เป็นวัยรุ่น
ที่ผ่านมาเราเลี้ยงยังไงบ้าง
แต่ในความเป็นจริงแล้ววัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่แล้ว เราพูดอะไรกับเขาเขาก็ไม่ค่อยฟัง
10 ปี 20 ปี
คุณแม่ก็เลยละทิ้งวัยเด็กเพราะว่าเขาคิดว่าวัยเด็กเป็นวัยที่อันตราย
ที่เราเลี้ยงเขามา มีอะไรบ้างที่เรา
วันนี้เราปรับเปลี่ยนความคิดหรือว่า mindset ของคุณแม่ใหม่
ทำแล้วรู้สึกว่า มาฟังวันนี้แล้วไม่น่าทำแบบนั้นเลย
จากที่เขาเข้าใจว่าวัยรุ่นเป็นวัยอันตราย เราเปลี่ยนวัยที่อันตรายที่สุดก็คือวัยเด็ก
มีอะไรบ้างที่เราทำไปแล้ว
เมื่อไหร่ที่เขาเห็นว่าวัยเด็กเป็นวัยอันตรายเขาก็จะทุ่มเทเวลาให้กับลูกตอนวัยเด็ก
วันนี้มาคิดได้ว่า ไม่น่าเลยวันนั้นไม่น่าพูดแบบนั้นกับเขาเลย
ที่ผ่านมาก็คือคุณแม่มักจะละเลยการเลี้ยงดูลูกก็คือคิดว่าลูกเรายังเด็กอยู่ยังไม่รู้เรื่อง
วันนั้นไม่น่าใส่อารมณ์แรงๆไปเลย
ยังไม่เข้าใจอะไร แต่จริงๆแล้ววัยเด็กนี่แหละครับเป็นวัยที่สำคัญมากที่สุด
วันนั้นน่า
ป.1 ป.2 ป.3 ได้4ที่หนึ่งคุณแม่ก็ชม โอ้ลูกเก่งจังเลยลูกสอบได้ที่หนึ่ง ปัจจุบันเราให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ภายนอกเกินไป
อันนี้อยากให้คุณแม่ทบทวนนะคะ
มีปัญหาอะไรเราก็ไปหาการแก้ปัญหาภายนอก วันนี้เราจะกระตุ้นให้ทุกคนกลับมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ว่าวันนี้ ของขวัญที่พระเจ้าให้มา
เราเริ่มแก้ปัญหาของเราสร้างความอบอุ่นในครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามมาในอนาคต
ในปลีกงานของกลุ่มสานฝันเองเรามีงานโครงการด้านการผลิตสื่อด้วยจริงๆเรามองเห็นความสำคัญของสื่อในพื้นที่อย่างมากเลยเพราะว่า สื่อที่ออกไปจะดีหรือไม่ดีหรือ สื่อที่ส่งผลออกไปข้างนอกเนี่ยมีผลกระทบอย่างยิ่ง ในงานโครงการที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำโครงการที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนพัฒนาสื่อและสร้างสรรค์ด้วยดังนั้นเราจะจัดโครงการเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อการใช้สื่ออย่างถูกต้องการรู้เท่าทัน fake news อะไรอย่างนี้ด้วย ทีนี้ในการทำงานของทุกๆกิจกรรมทุกๆโครงการเนี่ยพอเราเห็นความสำคัญของการผลิตสื่อแล้วเนี่ยเราจึงอยากเป็นกระบอกเสียงสื่อที่ดีและมีคุณภาพในพื้นที่ ทุกงานทุกโครงการที่เราทำเราต้องการที่จะกระจายการรับรู้ข่าวสารที่ดีข่าวสารเชิงบวกให้กับผู้ที่ได้รับสารเนื่องจากโครงการที่เราเข้าไปทำบางครั้งมีข้อจำกัด ในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายได้เพียงแค่นี้ได้เฉพาะกลุ่มนี้แต่เรามองเห็นประโยชน์ของโครงการจึงอยากจะกระจายข่าวสารไปสู่หลายๆคนหลายๆท่านในพื้นที่คราวนี้ ในกลุ่มค่ะก็จะมีน้องๆที่มีความถนัดมีความชอบแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของการผลิตสื่ออยู่แล้วนี่จึงเป็นต้นทุนที่ดีของกลุ่มสานฝันแล้วก็ได้พัฒนาตัวเยาวชนเองด้วยแล้วก็ส่งสารที่ดีมีคุณภาพและเชิงบวกให้กับสังคมด้วยค่ะ
ในส่วนของการศึกษาเพื่อความมั่นคงนะครับในส่วนที่หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขรับผิดชอบนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็มีหลายๆโครงการเกี่ยวกับเรื่องของ เป้าหมายในชีวิตของพวกน้องๆในสถานศึกษา คือมองในอนาคตเรื่องของความมั่นคงนะครับ เราก็มีแผนงานโครงการเช่นการศึกษาเพื่อความมั่นคงนะเรามีกลุ่มสานฝันคือ สมาคม สร้างสรรค์และเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ากลุ่ม EC Camp ที่มีการ จัดแล้วก็กิจกรรมร่วมกับน้องๆในพื้นที่หลายๆโรงเรียนนะเอาผู้ที่มีความสนใจในเรื่องของการศึกษาเข้ามามีการอบรมมีการแนะแนวแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็เป็นหลักคิดในเรื่องของการทำงานในอนาคตนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแผนงานโครงการผมเข้าใจว่าเนื่องจากว่าเรามีจำกัดในบางส่วนเราไม่สามารถที่จะเปิดได้ทุกส่วนดังนั้นเราก็เอาพวกน้องๆพวกนี้มาดำเนินการเมื่อกลับไปแล้วจะขยายผล ให้กับน้องที่ไม่มีโอกาส ได้เข้ารับการศึกษาได้รับการเรียนรู้ปัจจุบันนี้ผมทราบว่าในเด็กรุ่นใหม่เขามีเรื่องของ Facebook อะไรต่างๆนะสามารถที่จะมีการถ่ายทอดแล้วก็สื่อเรื่องของความสัมพันธ์ความตั้งใจแล้วก็ความก้าวหน้าในอนาคตครับ
จากการที่หนูเคยเข้าร่วมโครงการ EC Camp นะคะ หนูได้เห็นการทำงานที่จริงจังแล้วก็จริงใจของพี่ๆกลุ่มสานฝัน ที่มีความตั้งใจว่าอยากเห็นเยาวชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีคุณภาพทางการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะจากการที่น้องได้ให้ คุณแม่นะคะให้นั่งสมาธิแล้วก็ หลับตานะคะช่วงนั้นเป็นวินาทีที่ความรู้สึกของคุณแม่นะคะจากจิตใต้สำนึกจริงๆนะคะจากผู้เป็นแม่นะคะในการ เลี้ยงลูกของเราให้เป็นลูกที่ดีนะคะห่างไกลจากสิ่งที่อันตรายในสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่า ในยุคปัจจุบันในสังคมของเรามีอะไรที่มันล่อแหลมนะคะสิ่งที่ไม่ดีมากมายเหลือเกินทีนี้เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรมีเกราะในการที่จะดูแลให้ลูกของเราเป็นลูกที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลย ที่ทำให้เราได้ รู้ตัวรู้ทันว่าเรานี้ เราผิดไปแล้วที่เราผ่านมาเราผิดไปแล้วเราได้สำนึกแล้ว ต่อไปคิดว่า ลูกเราคงจะไม่ว้าเหวอีกต่อไป เพราะว่า เราได้ความรู้เยอะมากวันนี้ต้องขอบใจทั้งน้องๆและก็ทีมงานทุกคนที่ให้มีความรู้โอกาสหน้าคิดว่าน่าจะสรรหามาอบรมบ่อยๆยิ่งดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้สิ่งที่กลุ่มสานฝันทำก็คือการเติมเต็มความหวัง ผ่านความฝันที่จะทำให้มันเป็นความจริง เพราะกลุ่มสานฝันเราไม่ใช่แค่ตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเพ้อฝัน แต่เราต้องการทำให้ ทุกคนเนี่ยกล้าฝันก่อน ฝันที่จะให้บ้านเราเกิดการศึกษาที่ดี ฝันที่จะให้บ้านเราเกิดสันติสุข ซึ่งเมื่อทุกคนกล้าฝันแล้วพอเราร่วมกันทำ เราเชื่อว่ามันจะทำให้ฝันนี้กลายเป็นจริง
ด้วยนโยบายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่เน้นดูแลและพัฒนากลุ่มเยาวชนควบคู่ไปกับมิติอื่นๆ เช่น การให้ความรู้ความเข้าใจครอบครัว ผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยให้เยาวชนได้รวมกลุ่มพร้อมจัดกิจกรรมรับผิดชอบตัวเองมากยิ่งขึ้น เมื่อเยาวชนได้รับการอบรมบ่มนิสัย โดยมีชุมชน ผู้นำต่างๆ เป็นพี่เลี้ยง ก็จะช่วยให้พวกเขามีขีดความสามารถพัฒนาตนเองในทางที่ถูกต้องที่ดีงาม ช่วยเกิดการพัฒนาชุมชนและสังคมต่อไปอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร